โอ้ยแสบโอ้ย
กระซิบ
สิบเอ็ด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 
ตักตึง
แพ้ไปครึ่งหนึ่งแล้ว
มิสเตอร์เบนมิสเตอร์เบน
ชาตรีโอ้ what a team what a team
My team win a team here. เราเทน้ำใส่แก้วนะครับจะแจกน้ำคนละขวดไม่กินครับห้ามกินห้ามแกล้งห้ามกินห้ามเททิ้งแต่แต่ห้ามเทแบบกลุ่มแรกไปถึงเทหมดขวดล้นเลยอย่างนี้ไม่ได้นะครับกลุ่มแรกกลุ่มแรกก่อนครับ
เอาเอาเอาให้มันเอาให้มัน
นี่
โอเคครับ
ได้เติมให้มันได้
โอเค
ตัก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าอย่าโดนโต๊ะ
อย่าอย่าโดนโต๊ะ ยังไม่ได้หยดน้ำเลย
ทีมแพ้ยืนตรงนี้ก่อนครับ
โดนแล้ว
ไอ้หนูไอ้หนูนั่งเลยลูกไอ้หนูนั่งเลยนั่งเลย ไปไป
คิวอะคิวบอยอ่ะ
ไอ้ ลมสวยมาก
ลืมตาไม่ขึ้นอ่ะ นี่ ให้ทำอะไรครับเนี่ย
ถือเนี่ยถือไว้อย่างงี้ แล้วให้เพื่อนมาเหยียบเดี๋ยวเพื่อนเขาเขาจะเดินมาเหยียบเอง
กี่องศากี่องศาซ้ายขวาอย่างนี้นะ
อ่าปิดตาด้วยครับเหยียบของใครอ่ะ เหยียบของตัวเองเหยียบของตัวเนตไง หมุนหมุน อ่าไปไป
พี่บอย กี่องศากี่องศาซ้ายขวาอย่างนี้นะ
เขาให้ไปหาลูกโป่งไม่ได้ไปหาอะไรหาปลานะ
เกมที่สามนะครับคือเราจะวาดรูปบนหลังเพื่อนให้เพื่อนสื่อสารกันต่อไปถึงคนข้างหน้าว่าคนข้างหน้าจะวาดตามเราถูกไหม
สารัตคนแรก
เฮ้ยแล้วรูปเก่งซะด้วย เกิดมาเพื่อฟุตบอลไม่เกิดมาเพื่อศิลปะ
What a
แรงได้เหรอ
Nuker Nuker
มานิโม
ตัวอะไร
แหลมแน่เลย
อ้าว
ได้แล้วแหละ
feeling feeling
อะไรวะรู้สึกอะไรบ้าง
รู้สึกยังเนี่ย
เห็นแล้ว
Caralho, bro. What is do, bro?
You are finish you are final
โอเคเฉลยเฉลย
This is a fish. A fish. Look here. Look here. Same, caralho. Same. Same, madame, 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 same.
เขียนอะไรเนี่ย
ไม่ได้
โอเค
ไปไหนมันต่ำจังหวัดข้างบนก็ได้
It's completely wrong.
มึงเขียนเนี่ย
มาที่มาที่มาที่
อะไรกูมาแค่นี้เนี่ยขีดเนี่ย
Come on
ไม่กูดจานดาวเทียมจานดาวเทียม
หมู
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมู
โอเค very good very good very good
You make this for Jen.
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
ล้างยา
มา
สมาธิสมาธิ
โอ้เฮ้ย
รู้อ่ารู้แล้ว
ตูเนส
ไม่รู้หรอก Like this no cat
กัดแคทด็อกด็อกด็อก
แน่จับเวที
โอเค
โอ้
ตายไปแล้ว ไปไป
อ่าเริ่มเริ่มเริ่ม
ไปไปเริ่ม
เริ่ม
มึงไม่พูดเลยหูมา
เขียนอะไรกัน
ขออีกทีอีกที
เสร็จแล้วเหรอ
เอาขออีกทีเอา
นี่ไง
โอ้เมื่อย
นี่เบิร์บ
หัวใจเลยว่ะ
เออนี่แทงข้างหน้า
มันล้างไม่ออก
ไปเห็นซะแล้วไปโกงซะแล้ว
ดูมาตั้งเยอะ
เอาก่อน
เออเออเออ
Amazing
เฉลยเฉลย
เป็นกลุ่มแรกที่ทายถูก จริงเหรอ เนี่ย
แอปเปิ้ล
สุดท้ายนะ เราเราจะวิ่งไปแล้วจะไปนั่ง นั่งทับลูกโป่ง
นั่งทับตรงตรงตักกันนะโอเค
ใช่ กลุ่มกลุ่มไหนเสร็จช้ากลุ่มนั้นโดนทำโทษ
โอเค
กลุ่มเดียว ไปเฮ้ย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 ทีละคนทีละคน
Run.
ไปพี่ตามลูก เร็ว
เราแพ้
ยังไม่ครบทีมเลย
นู่นน่ะ
เกมวิ่งเลยกลับมาเลยเขากลับกันมาหมดแล้ว
ครบหมดแล้ว
กลุ่มแรกไม่มา
มาหมดแล้ว
บุญรอดอ่ะ
แต่เล่น กระโดดถีบไปหมด ใครจะไม่หลบ
ใครชนะครับ
ไม่มีครับวันนี้เราอยากให้มาสนุกสนุกกันครับ
วันนี้ ใครแพ้ครับ
ไม่มีครับ
เล่นทำไม
เหมือนเราก็ใหม่กันอยู่ด้วยเอามารวมๆให้เป็นหนึ่งครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ
นี่แชมป์กี่สมัยแล้วเนี่ย สี่ครับ แชมป์สี่สมัย
ต่อยเลย
เอาแล้ว
แชมป์อยู่ก่อนแชมป์อยู่ก่อน
แชมป์รอก่อนแชมป์รอก่อนเอาแล้วปลาเกียวมาแล้ว
มาเพิ่งลงเครื่องมาจากฟิลิปปินส์เลย ชนะเจอโป้
เอาเลย
ชนะเจอโป้